โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ผมนี่นำมาสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนทุกคนนะผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะผมในส่วนของเทคนิควิธีการแก้ไขนะครับ ตัว Internet Download Manager นะครับหรือว่าตัว IDM นะครับในส่วนที่มันไม่สามารถขึ้นให้เราโหลดนะครับ เช่นเข้าไปในคลิปหรือว่าอะไรต่างๆ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะดาวน์โหลดอะไรต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าตัวโปรแกรม อ๋อ IDM นะครับมันไม่ขึ้นมา มันไม่สามารถดาวน์โหลดได้ หลังจากการติดตั้งหรือว่าใช้มานานแล้วเพิ่งเจอปัญหานะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเพื่อนผมจะพาเพื่อนไปดูถึงวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ไปดูกันว่าสามารถแก้ที่จุดไหนบ้างเผื่อจะหาย เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเจอปัญหามาครับ แล้วก็ทำการแก้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไม่รอช้าไปเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนก็ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับใครที่เพิ่งดาวน์โหลดมาตอนแรกนะครับ อาจจะยังไม่มีตัวของ Internet Download อ่า extension นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนพิมพ์หาคำว่าอ่า Internet Download Manager พิมพ์ผิดครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆบนหน้า Google นะครับ แล้วให้พิมพ์หาคำว่า extension ด้านหลังตามไปแบบนี้นะเพื่อน แล้วก็กด search หรือค้นหาไปเลยครับ หลังจากที่ search หรือค้นหาเรียบร้อยครับเพื่อนเพื่อนจะได้ผลลัพธ์ตัวแรกนะครับ ที่เขียนว่า Internet Download Manager Integration Module นะครับ ให้กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ต้องอธิบายว่าตัว extension เนี่ยเป็นส่วนเสริมของตัว Google Chrome ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเพื่อนไปแก้ไขในส่วนปัญหาของ Google Chrome เป็นหลักนะครับสำหรับตัว Firefox อ่า Firefox หรือว่า Opera หรือว่าตัวโปรแกรมอื่นๆเนี่ยผมอาจจะยังไม่ทำให้ดูนะ เพราะคิดว่า Google Chrome Google Chrome ครับเป็นโปรแกรมที่ มีผู้ใช้งานมากที่สุดแล้วกันนะครับ โอเค วิธีการที่ดาวน์โหลดก็คือจริงๆแล้วปุ่มดาวน์โหลดของผมตรงนี้ครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมดาวน์โหลดตัว extension มาแล้วกันเพื่อนมันเลยขึ้นคำว่านำออกจาก Google Chrome แทน ให้เพื่อนกดคำว่าติดตั้งนะครับ มันอยู่ที่มุมนี้นะครับ ก็กดให้ติดตั้งอ่าให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนให้เพื่อนๆเข้าไปเช็คในส่วนของ extension วิธีการเช็คในส่วน extension ครับเพื่อนๆมาที่จุด สาม จุดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วกดมาที่หัวข้อคำว่าส่วนขยายตรงนี้ครับผมใครที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดไปที่หัวข้อคำว่าจัดการส่วนขยายครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในส่วนของ extension เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตอนนี้จะมีตัว Internet Download Manager Module ของผมว่ามันมี สอง ตัวนะครับ เพราะว่ามันมีตัว IDM ที่แถมมากับตัวที่ผมดาวน์โหลดเพิ่มมา ซึ่งผมจะบอกก่อนว่า จริง ๆ แล้วนะครับ มันจะต้องถูกเปิดแบบนี้นะครับเนี่ยถูกเปิดเป็นสีฟ้านะครับเพื่อนเปิดไว้ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับผมจริงๆถ้าใครมีตัวหนึ่งแล้ว หรือว่าไม่มีทั้ง สอง ตัวก็ไม่ต้องตกใจนะหลักๆก็คือผมอยากให้เพื่อนไปดาวน์โหลดตัว extension เมื่อกี้ที่บอกมานะครับแต่ก็ ติ๊กถูกเอาไว้ทั้งใครมี สอง ตัวผมนะก็เปิดเอาไว้ทั้งคู่แบบนี้นะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์สีฟ้าเนาะแล้วก็ให้เพื่อนนะครับกดเข้าไปที่หัวข้อคำว่ารายละเอียดครับผมกดเข้าไปดูที่เนื้อข้างในมันนะครับ มันจะเป็นรายละเอียดด้านในนะครับของตัวโปรแกรมนะครับเพื่อน ทีนี้ผมอยากให้เพื่อนนะครับได้ดูที่หัวข้อด้านล่างนะครับผมมันจะมีหัวข้อของคำว่าปักหมุดได้บนบนแถบเครื่องมือ อันนี้แล้วแต่เพื่อนนะครับ ถ้าต้องการให้ตัวโปรแกรมมันขึ้นตลอดเวลาก็ติ๊กถูกเอาไว้นะครับ อนุญาตให้ใช้โหมดไม่ระบุตัวตนคำเตือน Google ไม่สามารถป้องกันส่วนขยายบันทึกท่องจำได้ อันนี้ไม่ใช่ส่วนสำคัญอะไรครับ จะถูกเปิดหรือปิดก็ได้นะครับผมอันนี้มันเป็นโหมดของ Google ที่ไม่แสดงตัวตนเฉยๆเนาะแล้วก็อนุญาตให้เข้าถึงไฟล์ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ให้เปิดถูกเอาไว้นะครับผม หลักๆจะเป็นตัวที่สามนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนติ๊กถูกเอาไว้นะครับ แล้วก็ถอยกลับมาหนึ่งครั้งครับ ผมจะพาเพื่อนไปดูในหัวข้อของ IDM Integration Module อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมกดเข้าไปที่หัวข้อคำว่ารายละเอียดหนึ่งครั้งครับ มาที่หน้านี้ครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนทำแบบเดิมเลยครับ มันจะมีหัวข้อด้านล่างนะครับ ถ้าใครที่มีสองตัวของผมนะก็ติ๊กถูกที่หัวข้อด้านล่างเอาไว้นะครับ ติ๊กถูกแบบนี้ครับ โอเค เรียบร้อยครับ จะเป็นการจัดการตัว สอง ส่วนขยายในตัว Google Chrome ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ โอเคครับเพื่อน หลังจากที่เพื่อนๆเสร็จขั้นตอนแรกแล้วนะครับ ผมจะพาเพื่อนไปดูที่หัวข้อที่สองนะครับ ให้เพื่อนกดไปที่หัวข้อ สาม จุดด้านบนแบบนี้ครับผม หลังจากที่กดมา สาม จุดด้านบนแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนเลื่อนหาคำว่าการตั้งค่าครับ กดเข้าไปครับ หลังจากที่มาที่หน้าของการตั้งค่าแล้วนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหาของหัวข้อของคำว่าดาวน์โหลดนะครับ กดลงมาหนึ่งครั้งแบบนี้ครับผม มันจะมี ชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อดาวน์โหลดตำแหน่งที่เก็บ อันนี้คิดว่าทุกคนคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า ดาวน์โหลดโปรแกรมมาเก็บที่ไหนเผื่อใครที่ยังงงว่าเอ้ยพี่ผมอยากเปลี่ยนจากดาวน์โหลดใน Google Chrome ไปไว้เก็บที่อื่นได้ไหมสามารถเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับหัวข้อด้านบนนี้เนาะแล้วก็ตัวที่ผมอยากให้เพื่อนๆติ๊กถูกนะครับ ก็คือตัวนี้ครับสอบถามที่เก็บไฟล์ก่อนดาวน์โหลด กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ มันจะเป็นการแจ้งเตือนเพราะบางทีอาจจะมีการบั๊กเกิดขึ้นนะครับ การที่ให้เรา <coughs> โทษทีครับผม พอดียังไม่หายหวัดดีนะครับ การที่เราให้ตัว Google Chrome แจ้งเตือนมาก่อนว่าต้องการดาวน์โหลดไหม มันสามารถแก้ไขในจุดของบั๊กไอ้ไอ้กรณีบั๊กได้นะครับ ที่ IDM ไม่เด้งขึ้นมาถามว่าต้องการดาวน์โหลดไหมเนาะเพราะงั้นก็แนะนำว่าให้ติ๊กถูกเอาไว้เพื่อเปิดเอาไว้แบบนี้นะครับเพื่อนแล้วก็โอเค ประมาณนี้ครับในส่วนของตัว Google Chrome นั้นเพื่อนหลังจากนั้นนะครับผมอยากให้เพื่อนนะครับผมเข้าไปเช็คที่โปรแกรมของ IDM ครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ หลังจากที่เพื่อนๆเอ่อเข้ามาที่ส่วนของ IDM เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่หัวข้อของคำว่าตัวเลือกตรงนี้ครับหนึ่งครั้งครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าถ้าใครที่เป็นภาษาไทยเนาะจะเขียนคำว่าทั่วไปนะครับ ถ้าใครที่เป็นภาษาอังกฤษจะเขียนคำว่า general นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีหัวข้อคำว่าตรวจจับการดาวน์โหลดเบราว์เซอร์ต่อไปนี้ พูดง่ายๆก็คือถ้าเพื่อนๆไม่ได้ติ๊กถูกหน้าโปรแกรมพวกนี้ไว้สมมติเพื่อนๆใช้ Google Chrome ใช่ไหมครับแล้วไม่ได้ติ๊กถูกเอาไว้เนี่ยตัว IDM จะไม่ถูกทำงานในในโปรแกรม Google Chrome นะครับเพราะงั้นครับเพื่อนๆถ้าใช้โปรแกรมที่เป็นเบราว์เซอร์ตัวไหนติ๊กถูกเอาไว้ก็ได้ครับถ้าตัวไหนที่ไม่ได้ใช้จะเอาออกก็ได้ครับตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะผมก็อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับที่ IDM ไม่เด้งเข้าไปดาวน์โหลดนะครับผมเพราะงั้นก็ติ๊กถูกเอาไว้เพื่อนแล้วก็กดโอเคไปครับผม ประมาณนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ กลับมาดูที่ส่วนขยายของ IDM นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ถอยกลับไปหนึ่งครั้ง ตัวนี้จะเป็นหน้าของส่วนขยายทั้งหมดที่ผมพาเพื่อนเข้าไปในขั้นตอนที่สองนะครับ ถ้าโปรแกรม IDM มันไม่ทำงานทำขั้นตอนทั้งหมดแล้วยังไม่ทำงาน ผมแนะนำเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพื่อนให้ปิด อ่าตัวนี้ครับสีฟ้าแต่ของผมมันทำงานนะผมจะเลยผมก็เลยจะไม่ปิดให้ดูนะปิดสีฟ้าในส่วนของตัว extension อื่นๆนะครับที่คิดว่าไม่ได้ใช้นะผมย้ำคำนี้ก่อนนะครับที่คิดว่าไม่ได้ใช้เนาะปิดให้หมดเลยนะครับเพราะมันเออมันมีอาการบั๊กที่เกิดขึ้นในตัวของส่วนขยาย Google Chrome บางตัวอื่นบางที่บางตัวเปิดบางตัวไม่เปิดนี้คือผมเคยเจอนะครับผมก็สำหรับใครที่มีปัญหาก็ลองแก้ไขดูก่อนนะครับลองก่อนดูก่อนเนาะใครที่แก้ปัญหาไม่ได้พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้นะครับเดี๋ยวผมเข้ามาไล่ตอบนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมคำถามอื่นๆสามารถทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ